ประชาธิปไตยจะกลับคืนสู่ประเทศไทยในเร็ววันนี้นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่อาเจะครับ ที่ประชาชนเสียชีวิตจากสึนามิเมื่อ 12 ปีก่อนครับ ก็เลยมาพูดกับท่านนอกสถานที่นะครับ บางคนเป็นห่วงว่าจากผลของประชามติ จะทำให้ประชาธิปไตยของเราตายไปถึง 20 ปีครับ อย่าห่วงไปเลยครับ ประชาชนจะเห็นการโกงกินของพวกที่อ้างตนเป็นคนดี และจะลุกขึ้นต่อสู้ในไม่ช้าครับ ประชามติเมื่อวันที่ 7 สิงหานั้น ไม่ใช่การตัดสินใจของคนส่วนใหญ่นะครับ เป็นการกระทำที่ใช้ไม่ได้ครับ ที่ว่าใช้ไม่ได้นั้นนะครับ ก็เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ ไม่มีโอกาสที่ได้เห็นรัฐธรรมนูญเลยครับ ไม่มีการแจกรัฐธรรมนูญให้ประชาชนได้ศึกษาก่อนล่วงหน้า เช่นที่เคยทำกันมาครับ แต่ฝ่ายทำรัฐธรรมนูญสามารถออกมาพูดได้ทุกวันทุกช่อง ในขณะที่ฝ่ายเห็นต่างไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยครับ นักศึกษาประชาชนที่เห็นต่างกลับถูกจับ หรือว่าถูกกลั่นแกล้งต่างๆ นานา อย่างนี้ถูกต้องหรือครับ ฝ่ายหนุนรัฐธรรมนูญก็ยังออกมาแสดงความเห็นด้วย และใส่ร้ายคนอื่นต่างๆ นานา อย่างนี้ก็ยังทำได้ครับ เขาพูดจาจริงบ้าง เท็จบ้าง จริงบางส่วนบ้าง ก็สามารถที่จะทำได้ โดยไม่ถูกลงโทษใด ๆ เลยครับ ยังมีเจ้าหน้าที่ออกรณรงค์ตามหมู่บ้าน แถมมีลักษณะคล้ายผลประโยชน์ต่างตอบแทน ก็ยังสามารถที่จะทำได้ เจ้าหน้าที่อ้างเหตุผลต่างๆ รับคนไปลงประชามติ ก็ยังทำได้เลยครับ ถ้าเป็นรัฐบาลที่แล้วจะทำสิ่งเหล่านี้ได้หรือครับ ยิ่งกว่านั้นคนที่เห็นต่าง อย่างเช่น อดีตสสของรัฐบาลที่แล้ว จะกระดิกตัวไปหาชาวบ้านก็ยังทำไม่ได้เลยครับการประชาสัมพันธ์ให้คนไปใช้สิทธิ์นอกพื้นที่ก็แทบจะไม่ค่อยได้ยิน การใช้สิทธิ์นอกราชอาณาจักรก็ไม่มี ดังนั้นผู้ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าที่ไปลงทะเบียนไว้เนี่ยครับจากแต่เดิมเคยมีถึง 2 ล้านคน ก็เลยเหลือประมาณแค่ 200,000 คนเท่านั้นเองครับ มีการกล่าวหาว่ามีการร่างรัฐธรรมนูญปลอม แต่ขณะเดียวกันเอกสารเผยแพร่ของการราชการแท้ๆ ก็ยังเขียนร่างรัฐธรรมนูญให้แตกต่างจากความเป็นจริง อย่างนี้ไม่ผิดหรอครับ มีการสร้างกระแสให้เกิดความเข้าใจผิดต่างๆ เช่นบอกว่ารับรัฐธรรมนูญไปแล้ว จะได้เลือกตั้งโดยเร็ว ทั้งที่จะต้องเลือกตั้งไปอีกประมาณสักปีเศษๆหรือว่าจะได้รัฐบาลของประชาชนมีการคืนอำนาจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผู้มีอำนาจยังสามารถที่จะแต่งตั้งสวให้อยู่ต่อไปอีกในชุดแรกอีก 5 ปี แต่ในความเป็นจริงในรัฐธรรมนูญ ที่เขียนในลักษณะให้เห็นได้ว่า นายกไม่จำเป็นต้องมาจากการเลือกตั้ง เพียงแค่เสนอชื่อโดยพรรคการเมืองอาจจะนอมินีหรือไม่ก็ได้ และสวที่คสช.สรรหายังสามารถที่จะร่วมเลือกนายกได้อีก อย่างนี้ขัดต่อเจตนารมณ์ของวีรชนพฤษภา 535 หรือไม่ก็ไม่มีการแจกแจงให้เห็นชัดนะครับ นอกจากนั้นในระหว่างการนับคะแนนบางหน่วยเลือกตั้งก็ยังมีคะแนนมากกว่าจำนวนคนไปโหวตบางหน่วยเลือกตั้งก็นับโดยหันหลังไม่แสดงบัตรให้กับชาวบ้านได้เห็นด้วย แต่ผลของประชามตินี้ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราดูเบื้องต้นจะเห็นว่ามีคนมารับ 61% ไม่รับ 39% หรือ 16 ล้านต่อ 10 ล้าน แต่จากผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งหมด 28 ล้าน หรือเพียงแค่ 55% ของจำนวนผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด 51 ล้านคนครับ คน 16 ล้านคนที่มาลงคะแนนหนุนประชามตินั้นเป็นคนกลุ่มใหญ่ที่สุด หรือเราเรียกว่า the largest proportion นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็น majority หรือคนส่วนใหญ่ครับ ถ้าประชาชนส่วนใหญ่มีความตระหนักรู้และมาลงคะแนนเกินครึ่งหนึ่งของคนที่มีสิทธินั้นหรือจาก 51 ล้านนั้น จึงถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ครับ แต่นี่ประชาชนเป็นจำนวนมากไม่มีโอกาสมาลง และที่มาลงนั้นก็ไม่ได้มีโอกาสที่ได้อ่านรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไปครับ เพราะไม่มีการแจกนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับฮิตเลอร์ที่ได้รับเลือกตั้งโดยประชาชนกลุ่มใหญ่ที่สุด แต่ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ของชาวเยอรมันนะครับ และในการเลือกตั้งของฮิตเลอร์ในขณะนั้นก็คล้ายๆกันครับ คือว่า ฝ่ายค้านหรือฝ่ายตรงข้ามถูกกีดกันต่างๆ นานาเลยครับ ดังนั้นฮิตเลอร์จึงไม่ได้ชนะด้วยเสียงส่วนใหญ่ของชาวเยอรมันแต่อย่างใดเลยครับ พวกเผด็จการทรราชจึงมักจะสามารถลวงประชาชนได้จำนวนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ใช่ส่วนใหญ่ อาจจะลวงประชาชนได้ระยะหนึ่ง แต่ไม่ใช่ตลอดไปครับ เอาไว้ให้พวกเผด็จการทรราชครองเมืองนานๆ กดขี่ขูดรีดประชาชนในนามของคนดี จนประชาชนตื่นตัว ก็จะเข้าทำนองไม่รบนายไม่หายจน ถึงวันนั้นประชาชนก็จะได้เห็นชัด ว่าพวกที่อ้างตนเป็นคนดีได้กดขี่ขูดรีดประชาชนไปอย่างไรบ้าง ถึงวันนั้นแม้พวกเผด็จการทรราชจะอมพระมาพูด จะเชิดใครมาอ้าง ก็จะไม่มีใครเชื่อถืออีกต่อไปครับ ประชาชนจะไม่ถูกกดขี่ขูดรีดจากเผด็จการทรราช และลูกสมุนที่คอยเลียอีกต่อไปเผด็จการทรราชจงพินาศ ประเทศชาติ ประชาชน และประชาธิปไตยจงเจริญ